สวัสดีครับ กระผมนายรัฐพล หนันกระโทก ชื่อเล่นชื่อตูน จบจากโรงเรียนโชคชัยสามัคคีจังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา รหัสนักศึกษา ศูนย์หนึ่งสี่ วันนี้ผมขอนำผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการตูนไอเดียนะครับ วันนี้ผมก็มีไอเดียเก๋ๆ ไอเดียดีๆ มาฝากกับผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ใกล้เข้า ใกล้วันลอยกระทงเข้ามาทุกวันแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีกระทงหรือว่าทำกระทงไม่เป็น วันนี้ผมมีไอเดียเก๋ๆมานำเสนอ เราไม่จำเป็นจะต้องมีกระทง แต่ว่าเรามีแค่เทียนเพียงหนึ่งเล่ม พร้อมกับไฟแช็กในการจุด แล้วก็อุปกรณ์เล็กน้อยนะครับ เราก็สามารถลอยเทียนเหมือนกับที่อยู่ในกระทงได้ครับผมโดยไม่จมน้ำ อุปกรณ์ของเรา วันนี้ผมมีเทียนหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็ไฟแช็ก แล้วก็อุปกรณ์เสริมนี้จะอยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวตามผมมาดูเลย อันดับแรกนะครับผมผมจะขอพูดถึงทฤษฎีของหลักอะคิมิดิสก่อนนะครับผมตามหลักของอะคิมิดิสแล้ว เขาจะพูดเรื่องการแรงลอยตัว ปกติเทียนเล่มนี้ คุณผู้ชมคิดว่ามันจะจมหรือลอยครับ เมื่อใส่ลงใน น้ำแล้ว
ลอย
ตอบว่า
ลอย
อ่าตอบว่าลอย ลองไปดู ปรากฏว่า
จริง
ลอยจริงๆครับผม แต่ว่าเราจะจุดไฟยังไงล่ะ ถ้ามันลอยในลักษณะนอนอย่างนี้นะครับ ตามหลักของอะคิมิดิสแล้วนะครับผม วัตถุที่ลอยอยู่เนี่ยแสดงว่าแรงลอยตัวที่กระทำกับวัตถุนะครับ มีมวลเท่ากันกับวัตถุ หรือว่าปริมาตรเท่ากันกับวัตถุ แต่ถ้าวัตถุชิ้นไหนจมลงไปแสดงว่า แรงลอยตัวน้อยกว่าวัตถุ หรือปริมาตรน้อยกว่าวัตถุจะทำให้สิ่งของชิ้นนั้นจมนะครับผม เอ แต่เราต้องการให้ เทียนเล่มนี้จากที่มันลอยอยู่ เราจะให้มันตั้งลักษณะเหมือนกับอยู่ในกระทง แล้วก็จุดไฟลอยไป ใช้แทนกระทงเนี่ย เราจะทำยังไง วันนี้ผมมีไอเดียมานำเสนอ ขอเปลี่ยนเทียนเล่มใหม่นะครับผม เพราะว่าเทียนเล่มนี้เปียกแล้วมันอาจจะจุดไม่ติด เช็ดมือสักนิดนึง เดี๋ยวเวลาจุดไฟมันอาจจะไม่ติดนะครับ นี่คือเทียนเล่มใหม่ของเรา ขนาดก็เท่ากันเลย ขนาดเท่ากันเลยนะครับ นี่อุปกรณ์เสริมของเรา จะเป็นหมุดนะครับผม เรียกว่าหมุดร่มประมาณนี้ อันดับแรกเราสังเกตก่อนว่า หมุด จะจมน้ำ แสดงว่า แรงลอยตัวเนี่ยมันมีมวลน้อยกว่าวัตถุนะครับทำให้วัตถุหมุดเนี่ยจมน้ำ เมื่อเราเอามาประกอบกัน กับเทียนที่ตอนแรกเทียนมันลอย แล้วก็หมุดมันจม ลองใส่เข้าไป อ้าว เราจะเห็นว่าเทียนมันมีลักษณะตั้งขึ้นแล้วก็ลอยน้ำเหมือนกับตั้งอยู่ในกระทงเลยนะครับ แล้วเราลองมาจุดไฟกัน แต่มันอาจจะติด ติดได้ยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่เทียนมันจมน้ำไปนิดนึง ผลการทดลองของเราหรือว่าการแก้ปัญหาของเราที่เราไม่มีกระทง เราไม่ขี้เกียจที่จะทำกระทง หรือว่าไปซื้อกระทงไม่ทันกระทงหมดในวันนั้น เรามีแค่เทียนแค่เล่มเดียว แล้วก็สามารถลอยเทียนหรือว่าลอยประทีปแทนกระทงที่ ประดิษฐ์จากต้นกล้วย หรือว่าใบตองอะไรพวกนี้สามารถลดการใช้วัสดุธรรมชาตินะครับ มาใช้เทียนเล่มเดียวก็สามารถลอยกระทงได้แล้วสำหรับปีนี้ครับผมขอบคุณมากครับ